ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ได้น้องใหม่มาจากกลุ่ม RC นะครับผมก็อยู่ในละแวกเดียวกัน วันนี้ก็ร่วมแจมครับผม แต่ยังไม่ได้เอาบินมายังไม่ได้เอาลำมาลองบินนะ เดี๋ยวรอทำครับตอนนี้ วันนี้ก็มีบินประมาณ2ลำ3ลำ4ลำเอ้าลำเล็กลำใหญ่ครับ
มีอะไรบ้างพี่
น่าจะเห็นปกแล้วนะ ดูกันเอาเองแล้วกันครับ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> ไป นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ลำใหญ่เลยลำนี้เพิ่งเสร็จนะ คลิปก่อนที่ลงไปนะครับ ที่เอา servo มาเปลี่ยนอ่ะมันไม่ดีนะครับ ก็เลยโมแม่งเลยแล้วกันนะดูกันก่อน
รีวิวสเปคหน่อยพี่รีวิวสเปคหน่อย
สเปคครับ นี่ครับแปะกันอย่างนี้เลย ก็เป็นมอเตอร์ 2002 เอ้ยไม่ใช่สิ2212นะครับ 1,400 แบต
KV
2 เซลล์ครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะลำนี้ก็มอเตอร์ 9 กรัม
servo 3ตัว
servo 3 ตัวครับ space อยู่ข้างในครับ 40 แอมป์ แล้วรีโมทของ FlySky นะครับ นี่ เอาเข้ากล้องซะแล้วหมา นี่ก็ประมาณนี้ ลำนี้สั่นอยู่เหมือนกันนะโอเคลำมิตรนิยมอันนี้น่าจะเคยเห็นไปแล้วนะครับรอบที่แล้วที่ชนนะ ก็ไปซ่อมมาแล้วนะครับบาดแผลก็เยอะพอสมควรก็ยังบินได้นะรอบนี้เปลี่ยนชุดไฟนะครับเป็น 2217 ครับ 1750 kV ก็ speed 50 นะครับ receive ก็ของ FlySky เหมือนกัน ลำนี้สองช่องครับของน้องๆนี่ นี่ของน้องๆเขาเรียกร่วมเล่นนะครับ นี่ลูกพี่เราก็กำลังมาแจม นี่ก็มีอีกลำหนึ่งครับตัวนี้เป็น F22 Raptor ที่เคยเห็น
ลำนี้หัดบินนะครับ
ลำนี้น่าจะเคยลงไปตอนที่ข้าวยังไม่ได้เกี่ยวนะครับตอนนี้เขาเกี่ยวกันหมดแล้ว ตอนนั้นก็เล่นยังไม่นั่นนะไม่ได้เล่นตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับแต่บาดแผลก็เยอะอยู่นะ เรามันห้าวไง ล้าวเลยครับมันห้าวเกินโอเคมาเดี๋ยวลองบินกันดู เอา
บินเลยค่ะ
ลองบินกันเลยลองบินกันโอเคครับเดี๋ยวมาชมตอนบินกัน โอเค ครับรีโมท FlySky มีชิป2ตัวนะ มาลองลำนี้เลยบอกตรงว่าสั่น โอเคมาเปิดครับ อ้าว รีโมทก่อนครับมา อันนี้เป็นลำแรกนะขอนั่นก่อน โอเคเสียบแบตครับ แบตก็เป็น2เซลล์ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ ก็ทำตามงบนะไม่ได้ตามงบหรอกครับมีตามอะไรที่มี นี่ ไปแปะเลยนะครับเนี่ย ก็ดูปีกครับ นิ่มๆอย่างนี้เลย
ปีกนิ่มๆครับ
ครับลองดูกันลองเช็คชุดไฟซะหน่อยเครื่องยนต์ อันนี้ผมก็ปรับช้าเร็วอยู่ที่40 40กับ50นะครับ เช็คก่อนมา บิน สั่นจริง โอ้ยโอ้ยไม่ได้
แป๊บเดียวลงละ
ปีกมันนิ่มเกินอ่ะตัวเนี้ย
จะต้องทิมใหม่ครับ
เดี๋ยวต้องพิมพ์ก่อน เหมือนจะ up down เยอะไปนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อน ขอ mix ก่อน เยอะอยู่แล้วเนี่ย up down สัก35แล้วกันครับ โอเค มาครับ โยนรอบเดียวไม่มีบินหรอก <laughs> มา ลองอีกทีนึง
เทคสองครับ
เลข2โอ้โห หมุนเลย ใบมันใหญ่เกินไม่ได้หรอก <laughs> เชื่อเถอะ ต้องเปลี่ยนเป็นใบ7
อันนี้ใบ8นะครับผม
มันกระชากอะไรไหมมันหมุนเลยอะ
1,400 kV
เรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้ยใบหัก
ใบหักแล้วเหรอพี่
โอเค งั้นเราพักลำนี้ไว้ก่อน ไว้คลิปต่อไปแล้วกันนะลำนี้ นะฮะหักครับ เรียบร้อย มันอ่อนแอเกินไปครับดู
ไส้ทะลักหมดเลยครับ
ใช่เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน รอทำใหม่แล้วค่อยมาบินต่อนะครับ มันเหมือนกระชากเกินไปนะเนาะหมุนเลยอะเวลาเราเร่งอะใบมันใหญ่เกินไง
ใช่พี่
จะออกอ่ะ
โอเค มา เดี๋ยวลองอีกลำหนึ่งแล้วกันครับลำนี้พอแค่นี้ก่อน น่าจะบินไม่ได้แล้ว ลำบินของลำใหญ่แล้วกัน โอเคสับโหมดครับ ลำใหญ่ จะบินไหมลองไหม
เอาเลยครับพี่ตุ้ย
ลองไม่รู้ฮะ
ระบมเหมือนกันนะครับลำนี้
ใช่หนักเลยเพิ่งกลับมาเล่นไง ถ้าหลายๆคนที่ติดตามผมก็น่าจะรู้ว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ
อันนี้ลำซ้อมของพี่ตุ้ยเลยนะครับ
ลำนี้ลำซ้อมเลยในระยะที่กลับมาเล่นนะ บินไหมบินไหม
เอาเลยครับพี่ตุ้ย
มา
ไปแล้วครับ
โอ้มันเดิน
ไวมากเลยครับ
เสียงมันดังไงไหม มอเตอร์มีปัญหาหน่อยนะตัวนี้นะ
โอ้โหโคตรแรงเลยครับ
ลำนี้ก็บินได้อยู่แล้วนะ แต่ลำนั้นมันเป็นลำทดลองนะครับ มอเตอร์จะดังหน่อยนะตัวนี้ ได้ไหมเห็นไหม <laughs> ถอยว่า
เห็นอยู่ครับพี่ เอามาใกล้อีกนิดนึงพี่ตุ้ย
ได้
โอ้ย
เนี่ยถ้ามอเตอร์ไม่ดังนะ
อัตราร่อนดีมากเลยพี่
ร่อนดีเนี่ยถ้าไม่ดังนะมอเตอร์ไม่ดังนะ
แนะนำเลยครับสำหรับน้องๆหรือพี่ๆที่เล่นใหม่นะครับลำของอะไรนะพี่มิตรนิยมใช่ไหม
นิยมครับของค่ายเขาดีจริงฮะ ไม่มีสปอนเซอร์นะ
มิตรนิยมต้องเข้าแล้วครับ <laughs>
<laughs> ของเขาดีจริงครับนี่ของมินิยมอันนี้โรบมมากเลยนะยังบินดีอยู่เลย
โอ้ใช่พี่
กินขวานะรู้สึกจะกินขวานะเนี่ย อันนี้ก็ยังว่าครับมือใหม่ก็แนะนำเล่นลำเล็กๆก่อนดีกว่าแต่ถ้าใครที่ เป็นอยู่แล้วก็ลองดูครับ
คนที่อยากประกอบใช่ไหมพี่ตุ้ย
นิ่มๆเนี่ย
อยากจัดชุดไฟเอง
นะครับไฟเองทุกอย่างครับ ลำเปล่าครับที่ได้มา ตอนนี้ผมยังเอาขวาไม่ค่อยอยู่นะก็ขอวนซ้ายกันแล้วกัน <laughs> แต่ก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าเร็วเกินก็จะไม่ไหว เกือบร่วงแล้วไงล่ะ
อัตราเร่งดีมากเลยครับ
อันนี้เป็น2217นะครับ7,500 kV ตัวนี้มอเตอร์ใหญ่นะแต่ว่ามันไม่ค่อยดีแล้วนะครับมอเตอร์ผมก็จะดังๆหน่อย
น่าจะมีปัญหากับแม่เหล็กใช่ไหมพี่ตุ้ย
ใช่ใช่ครับมันเป็นมอเตอร์ใช้มาเขา อายุก็ค่อนข้างจะแก่แล้วล่ะ
เย็นไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าบินได้ครับ
ได้อยู่ครับ
อันนี้ใบเท่าไหร่เนี่ยพี่ตุ้ย
อันนี้ใบ7ครับผม
ใบ7
นี่นะ
กี่ kV นะพี่
อันนี้เป็น 1,750 ครับ
1,700นะครับ
ก็ประมาณนี้ครับของลำนี้น่าจะบินได้จะชิวๆ เป็นท่าสักหน่อยไหมล่ะ <laughs> จะร่วงไหม
เอาเลย
ไม่น่าจะร่วงพี่ตุ้ย นี่ครับไปแล้วตีลังกาหนึ่งรอบ
ตีลังกาต้องสูงหน่อยครับไม่งั้นไม่ได้จะขึ้น มันก็เป็นเทรนเนอร์เนาะ
ใช่พี่มัน
ความไวมันก็ไม่ได้สูงเหมือน spotter นะครับ
ใช่ครับมันปีกบนด้วยเอาแล้วครับตีลังกา
หมุนตัว
แต่ปีกเขาร่อนดีจริงครับอัตราร่อนดีมากของมิตรนิยมนะครับตอนนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเองเหมือนเมื่อก่อนนะครับถ้าใครติดตามว่าน่าจะได้เห็นครับเมื่อก่อน เนี่ยเสียงลั่นไหม
ลั่นเลยพี่ โอ้แต่บินดีมากพี่ลำนี้
นี่ครับนี่ขนาดเย็นแล้วนะ
ไปแล้วครับ
โอเคสงสัยเราต้องลงแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ลองถ่ายอีกลำนึงดูนะครับ เป็น F22 นะครับเอเตอร์
ลำเล็กครับ ลำเล็ก
ต้องลงไกลๆหน่อยครับ แถวนี้มันจะลงไม่ได้แล้วมันไม่มีรันเวย์
ลำนี้นี่ดับมอเตอร์ลงยังได้เลยนะครับ
ได้ครับถ้าลมอะนะ
แต่ต้องหาทิศทางให้ดีนิดนึง
ถ้าลมดีๆก็ ดับมอเตอร์ลงสบาย
มาแล้วครับ นิ่มๆเลย
แถวนี้จะได้อยู่นะ แต่ก็จะรุนแรงหน่อยนะ นี่ครับ เย็นครับสภาพ ตัดโหนะครับผมอันตรายนะครับสำหรับมือใหม่ก็แนะนำตัวนี้คือดีที่สุดนะครับ ยิงเควีเยอะๆแบบนี้โดนใบพัดนี่กระชากเลือดครั้งที่แล้วผมโดนไปรอบนึงนะครับกรีดตรงนี้เลย
เลือดแตกเลยครับพี่
เลือดเต็ม นะครับประมาณนี้ นี่ครับแผลที่ชน นี่ครับ โอเคครับผมก็อ่ะประมาณนี้นะสำหรับลำนี้